ทำเบื้องต้นคือต้องไปดูก่อนว่ามันเพราะอะไร ที่เขามาสายเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาทำงานจนถึงตี 3เพราะมันปิดจ็อบไม่เสร็จ อย่าไปตีความว่าเขาไม่ดี เขาขี้เกียจเขาไม่รับผิดชอบ แต่ดูให้ถ่องแท้ว่ามันเพราะอะไร และถ้ามันเป็นปัญหาจริงๆ เช่นขี้เกียจจริง ๆ ไม่รับผิดชอบจริง ๆ ไม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องจัดการที่เหตุต้องทำอย่างสม่ำเสมอ คือต้องเรียกมาคุย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟังหน่อยซิมันอาจจะมีเหตุผลอื่นที่เราไม่เคยเข้าใจก็ได้นะคะ ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะเป็นอย่างนี้แล้วคุยแล้วก็อย่างนี้ไม่ได้นะ เราอยากเห็นอะไรต้องชัดเจนกับเขาเนาะการสื่อสารในลักษณะนี้ต้องมี clarity ต้องชัดเจนว่าแล้วเราอยากเห็นเขาเป็นยังไง แล้วเราก็ต้องบอกต่อว่าแล้วเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งอีก2 เดือนมาคุยกันใหม่นะ ถ้าเราคุยกันสม่ำเสมอ ใช้ข้อเท็จจริง แล้วไม่ไปคิดเองเออเองว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลานั้นจริง ๆ แล้วเขาไม่ดีจริง ๆ เราก็ต้องให้เขาไป โดยที่เขาเองก็ไม่สามารถที่จะเดินมาบอกได้ว่าเขาไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย เขาไม่รู้เรื่อง เพราะว่ามันเป็นการสื่อสารที่ชัดเจนตั้งแต่ต้น